เติมพลังงานเติมความสดชื่นให้กับชีวิตกับโอ๊ตมีลซีเรียลบาร์กับมื้อเช้าๆ มื้อกลางวันหรือมื้อไหนๆ ทานพร้อมกับเครื่องดื่มที่ท่านชื่นชอบกับโอ๊ตมีลซีเรียลบาร์เป็นบาร์โปรตีนจากธัญพืช ประกอบด้วยข้าวโอ๊ตเมล็ดเจียนะ วอลนัท เมล็ดฟักทองนะ อัลมอนด์นะ น่าทานมากๆนะ ไม่มีไขมันทรานส์นะ ไม่มีน้ำมัน ไม่หวานนะ ไม่หวาน นะนี่ครับ นี่นะครับ เป็นแท่งเลยนะ น่าทานมากๆนะ กรุบกรอบนะ เป็นการอบนะ อบกรอบเลยนะ ทานกับเครื่องดื่มที่ท่านชื่นชอบนะ ในยามเช้าๆ หรือว่ามื้อบ่ายๆนะ เวลาลุเราง่วงเหงาหาวนอนเนี่ย ดีต่อสุขภาพ มีใยอาหารสูงนะ นะ จากแบรนด์ DUJOSOO นะ ใครที่อยากจะ เอาไปทานนะ กดได้ที่ตะกร้าหน้าคลิปได้เลย ตอนนี้เขาจัดโปรราคาดีมากๆนะ รีบตุนเลยนะ เดี๋ยวของจะหมดนะ อืม อร่อยมากๆครับเพื่อนๆครับ นะ มันแห้งมันกรอบแล้วแบบ นะ ธัญพืชเต็มๆเลยนะข้าวโอ๊ตนะ เมล็ดฟักทองเห็นไหมเนี่ยเมล็ดฟักทองอัลมอนด์นะเมล็ดเจีย วอลนัทนะอืม ไม่มีไขมันทรานนะ มีโปรตีนนะ อิ่มอร่อยแล้วก็สุขภาพดีด้วยนะ คือขนมที่ทานกับกาแฟหรือว่าเครื่องดื่มเนี่ยส่วนใหญ่ตอนเช้าๆเนี่ยมันจะเป็นพวกขนมปังหวานๆเนี่ย ใช่ไหมฮะนะเป็นเบเกอรี่อย่างเงี้ยนะอ้วนแน่นอนนะน้ำตาลเยอะนะตัวนี้ไม่มีน้ำตาลนะไม่มีไขมันทรานนะกินแล้วก็ไม่อ้วนดีต่อสุขภาพมีใยอาหารสูงนะใครอยากจะได้นะกดได้ที่ตะกร้าหน้าคลิปตรงนี้ได้เลยนะครับเขาจัดโปรอยู่นะ นะนี่นะครับ DUJOSOO โอ๊ตมีลซีเรียลบาร์ถูกใจจริงๆครับ นี่นะฮะอร่อยมากๆเลย นะนี่นะครับ โอ๊ตมีลซีเรียลบาร์ นะ ใครอยากจะซื้อไปทานจัดไปได้จัดไปได้เลยนะครับตอนนี้เขาจัดโปรอยู่นะครับ ถูกใจจริงๆครับผม